แปดโมงยี่สิบห้าจ้า มาเด้อกินกล้วย ย้ายงาน ย้ายที่ เสร็จแล้วหนึ่งที่ นี่ มากินจ้อยกินจ้อยเนี่ย แปดโมงยี่สิบหก มา ใส่เป๋ามา ดำเชียว อืม ใส่เป้มาเนี่ย มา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 อัปเดต อากาศดีไม่ร้อนมาก คงจะร้อนแหละ นี่มันเช้าอยู่ อืม มาเด้อ นี่กล้วยเก่า สามีซื้อมาให้ใหม่ อืม อืม วันจันทร์เราวิ่งสองที่ไง ชั่วโมงนึงที่นึงอีกที่แปดชั่วโมง กลับบ้านได้ อืม วันพุธก็สองที่จ้ะ ชอบกินงอมๆ หวาน ดื่มกาแฟมาแล้ว จากบ้าน ตั้งแต่ตีห้า กินกล้วย Jag äter banan. Jag redan sluta. Nej, jag är färdig i Tunnavägen. Och sen jag kommer i Ärlinga. Mm. Ta frukost lite grann. Bara banan. Jag gillar gamla banan. Söt banan. Mm. Mm. Mm.
อืม อิ่ม เหลืออีกลูกต้องกินให้หมดเดี๋ยวช้ำ อืม Jag har också lite komma. Men jag med jättemycket nu. โอ้ My God. โรงเรียนปิดเทอมมูสบาย งานไม่มี เขาไม่อยู่กันไง ออฟฟิศก็เขาพักร้อนกันโอ้สบาย ใครทำตามบ้านก็รกหน่อยเพราะเขาอยู่บ้านกัน ไปต่อไม่รอแล้วนะ Jag vet inte vem som kommer eh, jobba här eller någonting. I mina eh, städrum. De lämnar eh, två kaffekopp. De dricker mina kaffe och sen de tar mina stolen. Det är konstigt människorนะ Jag tror de kommer eh, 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 vad heter den? Kömaskin. Mina stolen borta. Ha? Jag ska plocka eh, Sabina snart. Varför? Det är mina egen. Ja. Om jag pausar, jag måste sitta. Ja. Jättekonstigt människor. ไปต่อไม่รอแล้วนะ เปลี่ยนกุญแจก่อน พุง พุง พุงจ้ะ พุงจ้ะ